สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog วันนี้ดึกมากแล้วต้องเข้านอนเร็วนี้ ก็ง่วงนอนด้วยก็จะทำวิดีโอสั้นๆวันนี้แล้วก็ อีกครั้งผมลืมอ่านหนังสือช่วงกลางวันช่วง ช่วงวัน เพิ่งอ่าน เมื่อกี้ แต่ว่า อ่า ถึง หน้าสองร้อยเจ็ดสิบ เป็นหน้าที่ อ่าเพราะว่า หลังจากอ่านเก้าสิบหน้า ผม อยากมานับ คำศัพท์อ่าในในหน้านั้นก็เป็น หน้าเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยหกสิบแบบนั้น มันก็ถึงสองร้อยเจ็ดสิบแล้ว แล้วก็หลายๆวัน ผมยังไม่อยาก ยังไม่อยากผ่านไป หน้าสองร้อยเจ็ดสิบเพราะว่า ต้อง ต้องเก็บเก็บเวลาต้องใช้เวลาที่ไปนับ อ่าคำศัพท์ แล้วก็อ่าเอาไว้ในกลุ่มสี่กลุ่ม สามหรือสี่กลุ่มเป็นคำที่เอ่อ อะไรนะ ที่รู้จัก ความหมายนิดหน่อย คำศัพท์ที่ไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยรู้ความหมายเลย แล้วก็ เอ่อ อีกหนึ่งกลุ่มคือ คำศัพท์ที่ รู้สึกว่ารู้จัก รู้จักความหมายแต่ว่าในสถานการณ์ที่ ที่อ่าน ไม่เข้าใจ ก็อาจจะแปลว่ามี มีความหมายอื่นหรือ อีกหนึ่งเอ่อ ทาง เลือกคือ คิดว่าเข้าใจคำนั้นแต่ว่าในจริงๆแล้ว อ่าไม่เข้าใจ <laughs> คำนั้น โอเคนี่เป็นกลุ่มสามกลุ่มที่จะ เอาคำศัพท์ไว้ แล้วก็ ถึง ถึงวันนี้น่าจะสามวันแล้วเมื่อวานแล้วก็ เมื่อวันสิ้นสิ้นแล้วก็วันก่อนนั้นวันนั้น ผมไม่อยากอ่าน ไม่อยากใช้เวลาสำหรับ มาวิเคราะห์มานับคำศัพท์ในหน้า สองร้อยเจ็ดสิบก็อ่าน สี่หนาสี่อันก่อนหลายๆรอบ <laughs> หลายๆรอบ ถึงจะจะไม่ ไม่ผ่านไปเอ่อ หน้าสองร้อยเจ็ดสิบ แต่วันนี้น่าจะ รู้สึกว่าต้องทำแล้วต้องทำแล้วแต่ว่า ถึงแม้ว่าไม่ไม่ ถึงแม้ว่า ดึกมากตอนนี้แต่ว่า รู้สึกว่าต้องต้องทำ ก็ ต้องผมใช้พยายามทำน่าจะ ต้องน่าจะว่าต้องกลับไปเช็คเอ่อ วันวัน วันต่อไปเพราะว่า ง่วงนอนน่าจะทำไม่ดี โอเคอีกหนึ่งสิ่งที่ผมเพิ่ง สังเกตคือเอ่อปกติ เอ่อวิดีโอ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าผมจะเอาเรื่องจาก เอ่อ จากวิดีโอที่ทำแล้วจริงๆแล้วแบบวิดีโอจากวิดีโอ หนึ่งถึงสิบ อ่านะครับ แล้วก็จะ พูดอีกครั้งกับเรื่องนั้นแต่ว่าลืมทำวันนี้แล้วก็ลืมทำเมื่อวานด้วย ก็น่าจะต้องมา ทำวันอื่นมาลูก เพราะว่าช่วงนี้อืมชีวิต ยุ่ง อ่านะครับ คริสต์มาสจะมาเร็วๆนี้แล้วก็มี ธุระที่ต้องทำทุกวันทุกวันทุกวัน ก็ ไม่ค่อยมีเวลาที่คิด จะทำยังไงแบบ แบบภาษาไทย อืม ก็ต้องต้องคิดถึงเรื่องนั้น โอเคสำหรับวันนี้น่าจะพอแล้วนะครับต้องเข้านอนแล้วขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับ